น้อง
ครับได้ดีครับ
น้องน้อง
ได้ดีครับ
พี่หิวน้ำ หาน้ำมากินหน่อย
เอ่อจะรับเป็นน้ำแร่หรือว่าเป็นน้ำอะไรดี
เหมือนมาก
ถ่ายรูปเหรอครับ
แม่สองคนก่อนเขาคงอยากได้สองคนก่อน
คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำใครชอบนะพ่อ
널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah. 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it.
อ้าวกล้องนี้นะคะ อ่าอ้าว
อะไรวิดีโอเหรอ